แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ในส่วนของการเตรียมนะคะ การจัดพิธีเปิดนะคะ งานวันเด็กขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ จะขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ได้เป็นผู้กล่าวรายงานนะคะ พร้อมทั้งขอเรียนเชิญหัวหน้าฝ่ายทุกท่าน ได้ขึ้นประจำที่บริเวณด้านหลังท่านผู้อำนวยการกองการศึกษานะคะ และก็ขอเรียนเชิญท่านอารีแสนสมค่ะ รองปลัดรักษาราชการแทนปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกนะคะ ขึ้นบนเวทีค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรตินะคะ เป็นกำลังใจให้ท่านปลัดที่ด้านบนเวทีด้วยค่ะ แล้วก็ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นค่ะ บนเวทีกลางยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมาย ขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ และท่านประธานสถานศึก ประธานกรรมการสถานศึกษาค่ะ นั้นบนเวทีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ท่านทั้งสองให้เกียรติมานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะต้องขอให้ท่านทั้งสองท่านนะคะ ได้จับฉลากมอบรางวัลให้กับเด็กๆนะที่มาในวันนี้ด้วยนะคะ เพราะวันนี้ท่านก็มันเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ถือว่างานของอบจแม่ฮ่องสอนค่ะ ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะคะ เราทำวันนี้เราก็ปรึกษาหารือค่ะ ถามความคิดเห็นในหลายๆส่วนหลายๆด้านด้วยกันนะคะ เพื่อให้งานที่เกิดขึ้นในวันนี้ออกมาดีที่สุดนั่นเองนะคะ
เรียนท่านอารีแสงสม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน กระผมนายโยธินเพียรสุขุม ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ด้วยวันที่เสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคม ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพของประเทศชาติในอนาคต องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน จึงได้จัดงานวันเด็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้รับการสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในวันเด็กในครั้งนี้ อาทิเช่น สถานีตำรวจภูธร เมืองแม่ฮ่องสอน โรงพยาบาลธัญรักษ์ แม่ฮ่องสอน โรงเรียนอนุบาลเมืองบาลแม่ฮ่องสอน และมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับการได้รับความสนุกสนาน รื่นเริง กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ ตระหนักในสิทธิหน้าที่ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีการพัฒนาเต็มศักยภาพทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง สาม เพื่อส่งเสริมความรักความผูกพันในครอบครัว และให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในการจัดงานครั้งนี้ได้จัดให้มีการแสดงวงดนตรีของเด็กและเยาวชน เครื่องเล่น สวนสนุก นิทรรศการ โทษและพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า การแข่งขัน อีสปอร์ต การประกวดเต้น แดนซ์ฟรีสไตล์ การแข่งขันสตรีทฟุตบอล สาม คน กิจกรรมเกมนันทนาการ การบริการอาหาร น้ำดื่ม การจับฉลากรับของขวัญของรางวัล บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้อ่านสารวันเด็กของพระท่านนายกรัฐมนตรี และกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอเรียนเชิญครับ
สารวันเด็ก นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศ เป็นพลังในการสร้างสรรค์และกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคตให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง การสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และมีสุขภาวะที่ดีทางร่างกายจิตใจและสติปัญญา รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับการศึกษา เพิ่มพูนทักษะการดำเนินชีวิตในโลกยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพื่อให้ความมั่นใจว่าเด็กและเยาวชนทุกคนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นคนดี มีวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม และมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดิฉันได้มุ่งไว้ มุ่งหมายให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง และเรียนรู้ทุกทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิต สามารถเลือกที่จะคิด เลือกที่จะทำ และเลือกที่จะวาดอนาคตของตนในแบบที่ต้องการ เพื่อสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจให้แก่ตนเอง ครอบครัวและสังคม ดิฉันขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน แสวงหาความรู้ตลอดเวลา กล้าฝัน กล้าคิด กล้าทำ มีความเชื่อมั่นในตนเอง พร้อมทั้งนำโอกาสและประสบการณ์ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งความรัก ความปรารถนาดีไปยังเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศทุกคน และขออวยพรให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสติปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมทั้งขอให้ทุกคนมีความสดใส ร่าเริง เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาประเทศชาติให้รุ่งเรืองสืบไป เรียนท่านผู้ในการกองสารศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านประธานสถานศึกษา โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านสารวัตรปราบป้องกันและปราบปรามสถานี ตำรวจภูธรเมืองแม่ฮ่องสอน ท่านผู้อำนวยการกองทุกท่าน ท่านหัวหน้าฝ่ายและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนในวันนี้ การจัดงานวันเด็ก เราทุกคนคงตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนว่าเขาจะเป็นพลังที่สำคัญ ที่จะเป็นกำลังในการขับเคลื่อนสังคม ทั้งสังคมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองและสังคมของประเทศ และจะเป็นผู้ที่จะรับผิดชอบในการพัฒนา จังหวัดแม่ฮ่องสอน และประเทศของเราให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต ดิฉันเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่ได้จัดขึ้นในวันนี้ ทั้งการแข่งแสดงความรู้ความสามารถ การกิจกรรมจัดในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆ เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ และพร้อมทั้งความรักความสามัคคีนะคะ ในส่วนของพ่อแม่ที่ พาเด็กมาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะก็จะเป็นพลังให้เด็กนะคะได้รับความอบอุ่นและส่งปราดความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้และจะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญในบทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีต่อครอบครัวต่อชุมชนและสังคมในโอกาสต่อไปในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติจงเตรียมพร้อมนะคะที่จะรับโอกาสและรับการเปลี่ยนแปลงภาระหน้าที่อันสำคัญที่จะต้องส่งต่อให้กับเด็กและเยาวชนต่อไปในอนาคตขอให้เด็กและและเยาวชนทุกท่านนะคะขยันศึกษาเล่าเรียนหมั่นฝึกฝนตนเองตลอดจนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์เพื่อให้เกิดทักษะประสบการณ์เพื่อที่จะได้นำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและเพื่อความเจริญมั่นคงของประเทศประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคตนะคะและในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณโรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอนมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนโรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอนท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีภูธรภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะที่กรุณาอำนวยความสะดวกให้กับการจัดงานในวันนี้ และท้ายที่สุดนะคะดิฉันขออำนวยอวยพรให้เด็กและเยาวชนที่รักทุกคนนะคะจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
ค่ะและเพื่อให้พิธีเปิดของเรานะคะมีความสมบูรณ์สวยงามค่ะในลำดับถัดไปนะคะเราจะขอให้ท่าน ผู้บริหารทุกท่านนะคะและแขกผู้มีเกียรติค่ะได้ทำการบิด paper chute นะคะกิมมิคของการเปิดงานในวันนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวทางเราขอได้เคลียร์พื้นที่นะคะเด็กๆทุกคนช่วยกันนับถอยหลังพร้อมๆกันหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้พิธีเปิดในวันนี้ยิ่งใหญ่อย่างสมศักดิ์ศรีค่ะนับถอยหลังห้า สี่ สามสองหนึ่ง ปรบมือ ท่านผู้บริหารถ่ายรูปนะคะขยับชิดๆกันหน่อยนะคะท่านผู้บริหารบนเวทีขยับชิดๆกันถ่ายรูปนะคะขอตากล้องเราทำงานท่านผู้บริหารท่านบนเวทีค่ะท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะอยู่ชิดๆกันมองกล้องค่ะและถ่ายรูปค่ะท่านผู้บริหารด้วยช่วยมองกล้องด้วยนะคะ ค่ะถ่ายภาพนะคะชิดในหน่อยไหมคะตากล้องบอกได้นะคะ ขยับชิดกัน ค่ะชิดกันค่ะ และอยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะ นี่คือผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่มาร่วมกับงานของเราในวันนี้นะคะ เป็นส่วนสำคัญขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอเชิญทุกท่านได้พักผ่อนนะคะ ที่ด้านล่างเวทีค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ เพื่อให้การเปิดของเรายิ่งใหญ่อลังการไปกันต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีการแสดงในพิธีเปิดนะคะ ซึ่งเตรียมตัวพร้อมแล้ว และสำหรับการแสดงพิธีเปิดของเราก็พร้อมแล้วค่ะ กับชื่อชุดการแสดงไตรเพรี ขอเสียงปรบมือให้เราด้วยค่ะ
ตะตุตะตุมองเสียงของเสียงของเสียงน้องต่ำเข้า ชื่นเริงมองเสิงก่อนก้าวทิ้งบ้องละเมาเสียงทุเจ้าเทศธรรม มองแซะมองแซะแซะมองติดตะตุมองเตียวลัดดงห้ำห้องฮึกเหิมเพลีพี่กองตะตุตะตุมองต่ำน้องม่วนวาย
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขออีกครั้งดังๆให้กับชุดไตรเพรีด้วยค่ะ